Hammyplaylearn สวัสดีเราแฮมมี่นี่เพื่อนพึ่ง และนี่เพื่อนสิงโต วันนี้เพื่อนสิงโตจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้สูตรคูณด้วย flashcard เพื่อนๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไปกันเลย
Flashcard.
สูตรคูณ
Start.
สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สองคูณสิบเป็นยี่สิบ สองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สามคูณสิบเป็นสามสิบ สามคูณสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามคูณสิบสองเป็นสามสิบหก สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก สี่คูณสิบเป็นสี่สิบ สี่คูณสิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่คูณสิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณหกเป็นสามสิบ ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบ ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้า ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ห้าคูณสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าคูณสิบสองเป็นหกสิบ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ หกคูณหกเป็นสามสิบหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสอง หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด หกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ หกคูณสิบเป็นหกสิบ หกคูณสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกคูณสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสอง เจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า เจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหก เจ็ดคูณเก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ดคูณสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดคูณสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปดคูณสิบเป็นแปดสิบ แปดคูณสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดคูณสิบสองเป็นเก้าสิบหก เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม เก้าคูณแปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบ เก้าคูณสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบ สิบคูณสามเป็นสามสิบ สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ สิบคูณห้าเป็นห้าสิบ สิบคูณหกเป็นหกสิบ สิบคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ สิบคูณแปดเป็นแปดสิบ สิบคูณเก้าเป็นเก้าสิบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดคูณหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสอง สิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสาม สิบเอ็ดคูณสี่เป็นสี่สิบสี่ สิบเอ็ดคูณห้าเป็นห้าสิบห้า สิบเอ็ดคูณหกเป็นหกสิบหก สิบเอ็ดคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ดคูณแปดเป็นแปดสิบแปด สิบเอ็ดคูณเก้าเป็นเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก สิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปด สิบสองคูณห้าเป็นหกสิบ สิบสองคูณหกเป็นเจ็ดสิบสอง สิบสองคูณเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ สิบสองคูณแปดเป็นเก้าสิบหก สิบสองคูณเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสองคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ วันนี้สนุกไหมเอ่ย
วันนี้แฮมมี่กับเพื่อนพึ่งไปก่อน บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แฮมมี่และเพื่อนๆด้วยนะครับ